จะมาปิดไฟกัน ไฟแรงแล้ว แล้วเราก็จะไปร้อยเนื้อแห้ง แล้วเราก็จะมาหนีบไม้ต่อ ทำให้มันเป็นแหลมๆต่อ ไปห้อยเนื้อแห้งเฮา ย่างไฟนะคะวันนี้ ขั้นตอนนี้ระหว่างรอไฟติดพี่น้อง บรรยากาศวันนี้มันก็จะประมาณนี้แหละ มันหมดยิน เขาจะมาเฮ็ดวิธีพี่น้อง ย่างไฟ ทำเป็นเนื้อแดดเดียว ย่างไฟ
มันก็สุกแล้ว
อาชีพเก่าตอนนี้หัว อาชีพเก่าตอนนี้ อย่าไปหาสร้างหมองโม่งใหม่เด้อ จะมาร้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ
มันคือสาย สายฮัด สายเพิ่ม
จะร้อยแบบนี้เราจะเอาไปย่างไฟนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็สิย่างไฟพี่น้อง จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีแดดเราก็จะทำประมาณนี้แหละค่ะ เราจะหาแนวมาปิดนะคะ ก็จบคลิปแค่เพียงแค่นี้นะ ไปดูอันในต่อพี่น้อง เริ่มจะแห้งแล้วค่ะ กำลังสวยเลยค่ะ